สวัสดีจ้าเราทุกคนนะจ๊ะ เจอกันที่เคยเป็นประจำนะกับคอนเทนต์ปวดสมอง ทุกวันพุธหกโมงเย็นในเล่าเท่าที่จำได้ featuring บาโบ สวัสดีพี่จอมจ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าราย
สวัสดีครับ
รายการโปรด รายการโปรด
<laughs> อันนี้ต้องต้องบอกเบื้องหลังก่อนนะ ว่าเขาไม่เอาเรามาออกแล้วขอเขามาออก
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่เอามาออก
ขอเขามาออก
แต่ว่าเกรงใจเห็นช่วงหลังงานเยอะ
<laughs> อ่าฮะอ่าฮะ
เอองานยุ่งแล้วก็เลยเกรงใจแต่ที่ไลน์มาให้ดำ
เออเออเออ เออ
เล่าที่จำได้สักเทปวะ
อ่าขอมาออกเลยคิดดูแล้วกันว่าเป็นรายการที่แบบคุณภาพขนาดไหน
คือนอกจากชอบมาออกแล้ว
ฮะ
ชอบดูด้วย
อ่าฮะ ชอบดูดูตลอดดูแล้วก็เนี่ย
อื ม
ปวดสมองไง
เป็นไงตอนเทปน้ำแมวมาออกเป็นไง
โอ้โหนี่ นี่ถ้าเวลาผมไปเทคผมเต้นท่านี้นะ
อ๋ออ๋อถ้าซื้อเหรอ โอ้โห โอเค นี่เดี๋ยวนะ แค่แค่คำว่าเทคนี่ก็ก็เก่ามากแล้วนะ
อ่าฮะ
ท่าเต้นยังเก่าอีก
เออ
เออเอาเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊ดำด้วยทุกแพลตฟอร์มนะจ๊ะส่วนของพี่จอมก็บอบูทุกแพลตฟอร์มเช่นเดียวกัน
ครับผม อือ
พร้อมแล้ว มา
อยากถามพี่จอมว่าสมัยวัยรุ่นหนุ่มๆฟิตๆนี่พี่จอมได้วันละกี่น้ำครับ
รายการกูมาถึงจุดนี้แล้ววะเนี่ย เอานิ่งทำไมอ่ะ
ทำไม ทำไมชอบถามอะไรที่แบบว่าแล้วผมก็ต้องพูดใช่ไหมพอพูดไปแล้วปุ๊บเนี่ยคือผมเป็นคนที่แบบว่า
อืมเปิดเผย
ไม่ค่อยไม่ค่อยกักอ่ะ
อ่าเป็นคนเปิดเผย
คือไม่ค่อยกักอะไรพูดจริงด้วยนะคือแบบ
อ่า
มีอะไรก็เล่าก็เล่าไปเสร็จแล้วเนี่ยวันหนึ่งลูกโตขึ้นมาแล้วเขามาเปิดดูในโลกโซเชียลเนี่ยแล้วเขาก็จะบอกโอ้โหหรือไม่เพื่อนก็ดูเนี่ยเอ้ยลูกพ่อเธอกี่น้ำอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเรื่องจริงด้วย ก็ ก็บอกเข้าไปว่านี่คือการทำงาน
อ่าฮะ
นี่คือการแสดงเพื่อความบันเทิง
อ่าฮะ
ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องจริง
อ่าฮะ อือฮึ
ทั้งหมด เออเนี่ยบอกบอกเพื่อนๆได้บอกเพื่อนๆลูกได้ว่า อันนี้ป๊าป๊านี่ทำงานแสดงนะลูกนะ
เอาง่ายๆเดี๋ยววันหนึ่งก็ความจริงมันก็คือความจริงอะนะความจริงมันมีหนึ่งเดียว
อืม นี่ครูปรีชาปะเนี่ยความจริงก็คือความจริง
อ่านั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละคือกี่น้ำเนี่ยนะ
<laughs> จ้ะ
มันขึ้นอยู่กับว่าคู่เล่นของเราเป็นใคร
อ๋อคือเวลาลงสนามเนี่ยพี่จอมจะสนใจคู่ต่อสู้
อืม อ่าฮะ อ่าฮะ
ว่าเฮ้ยการดวลกันครั้งเนี้ย
อ่าฮะ
ความเก่งกาจของเขา
อ่าฮะ
ความน่าสนใจของเขาอ๋อ
อ่าคือถ้าเราถูกใจเนี่ย
อืม
มันก็ไหลน้ำ
ก็คงมีน้ำเปล่า น้ำอัดลมอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
จิบกันไปคุยกันไปคอแห้ง
เออเออแต่ถ้าแบบไปแบบว่าไปให้มันเสร็จเสร็จให้มันจบจบเนี่ยก็เต็มที่ก็น้ำสองน้ำ
อ่าก็คือเต็มที่
เออแต่ส่วนใหญ่เนี่ยตอนเราฟิตฟิตเนี่ยเราก็ได้สองน้ำแต่ส่วนใหญ่ก็มันมีปัญญาแค่น้ำเดียว
อ่า อืม อ่า อ๋อบอกว่าตังค์ไม่พอ
อืม ตังค์ไม่พอ
เพราะว่าต้องอย่าลืมว่าเวลาการลงสนามของแต่ละทีเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
มันจะมีค่าลงสนามอยู่แล้ว
อือฮึ
แล้วสมมติถ้าต่อเวลาพิเศษเนี่ย
อืม
คุณก็ต้องจ่ายเงินเพิ่ม
ถูกต้อง
อ่าถูกไหม
อืม
อ่า
อันนั้นคืออันนั้นคือปกติแต่ถ้าเราเจอคู่เล่นที่เราแบบว่าโอ้โหแม่งเข้าขารู้ใจ
อืม
ประสานงานกันได้ดี เคยทำสถิติไว้แปดน้ำ
วันหนึ่งอะนะ
วันหนึ่งกูไม่ทำอะไรเลย
ตั้งแต่เช้าเย็นๆหรือตั้งแต่ดึกยันเช้า
โอ้โหนั่นแหละนั่นแหละคือว่างไม่ได้อะ
จะกิดเป็นติด
ว่าว่างซอยเลยเฮีย
อ๋อซอยหัวหอมทำไข่เจียว
ฮะ
โอ้โหกูไม่ไหวจะช่วยแล้วเนี่ย
นั่นแหละ <laughs> แล้วไปแข่งบอลต่อด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยจริง
ฟิตจัด
จริงจริงจริงๆ
เดี๋ยวนะแปด
ตอนนั้นเรียนมหาวิทยาลัยแล้ว
แปดครั้งนี่ขาเขอไม่เปรี้ยวเหรอพี่ดอม
อืม โอ้ไม่มีไม่มีไม่มีไม่มันไม่ใช่แบบแปดครั้งแบบติดต่อกันมันก็มีอ่าเสร็จแล้วก็ออกไปดูดบุหรี่ก่อน
อ๋อ
ไปดูไปดูดูวิดีโอสักเรื่องอะไรเงี้ย
เออ
แล้วดูดูอยู่มันก็อ่ามันก็เกิดอาการขึ้นมา
มันก็ มันก็จูโดขึ้นมา
อ่ามันก็เกิดอาการขึ้นมาอีกก็
เออ
ก็ซัดใหม่
ต่อเนื่องไป
อ่าซัดใหม่ก็คืออยู่ด้วยกันไงคือตอนนั้นก็แบบว่าเขาเรียกว่า
อืมอืม
puppy love แบบมันก็อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันทั้งวันทั้งคืน
อ่าแล้ว อะไรก็สวยงามไปหมด
อ่าไม่ไม่ออกไปไหนเลยกูไม่ออกไปไหนเลย
อืม อืมอืม
กูออกไปไหนเลยตรงเตียงแม่งเลอะไปหมดอืม
อ๋อเวลากินน้ำแล้วมันหกอะไรเงี้ยเออโอเคแปดครั้ง
นั่นแหละอืมนั่นแหละอืม เอ่ออย่าอย่าใช้คำว่าแปดครั้งดำถ้าจะให้ได้อารมณ์และความรู้สึกมากขึ้นก็เรียกว่าอ่าแปดดอกแปดดอกแปดดอกอืม
อืม อ่า ใช้คำว่า อ๋อเดี๋ยวนะ
อืม
กอลัมน์นี้ก็จะมีคำมีศัพท์ของเขาอยู่ไอเราคิดว่าแปดครั้งถ้วน
อ่าอ่าอ่า
แปดดอก
แปดดอกอืม
อ๋อแต่ว่าระยะเวลาก็คือภายในหนึ่งวัน
อืมภายในหนึ่งวัน
แล้วก็ออกไปเตะบอลต่อด้วย
ตอนเย็นไง
อ่า
ขับรถไปมหาวิทยาลัยไปแข่งบอลต่ออืม
อ่าอ่า แล้วกลับมากลับมา
กลับมาใหม่
เพิ่มให้อีก
จริงๆจริงๆคือแบบพอมันใช่อ่ะมันไม่รู้สึก
อ่า อ่าเข้าใจเข้าใจ
มันกระปุกกระเปรี้ยอะไรเท่าไหร่
มันก็ได้หมดอะแล้วช่วงนั้นมันแบบมหาลัยเนาะ
เออ เออ
ฟิตปึงฟิตปัง
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วนะไม่ได้มานานแล้ว
ทุกวันนี้อ่ะเต็มที่อ่ะ
โอ้โหเต็มที่ก็
เขาคงลำบากใจที่จะตอบอะนะหลังจากที่เขาตอบแปดน้ำไปแล้ว
เอาเดี๋ยวพออายุเท่ากันเนี่ยเดี๋ยวจะเข้าใจ
โอ้ยอีกนานเลยเพราะนี่เพิ่งยี่สิบหก
อืมอีกนานอ่ะอีกยี่สิบปีจะเข้าใจเออมันจะเข้าใจคือพอเริ่มอายุมากเนี่ยมันจะสองอย่างเลย
อืมใช่อีกนานอีกนานโอเคโอเค อ่า
เออคือหนึ่งคือมันจะขึ้นยาก
อ่า
มันจะขึ้นยากมันจะจุกรูนานหน่อยจุกรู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 
อ๋อคือ ล่อมันอยู่นาน
อ่ากรูกรูบางทีบางทีต้องอาศัยตัวช่วย
อ่ากว่ามันจะขึ้นมา โอเคโอเคโอเค
อืมอาศัยตัวช่วยกระตุ้นอะไรเงี้ยซึ่งไม่ดีมันมัน
อ่า มันเสี่ยงอ่ามันไม่ดี
มีสารเคมีอะไรเงี้ยไม่ดีไม่ดีไม่ดี
อ่า
ไม่ดี
อ่า
แต่แต่มีอยู่ตัวหนึ่งนะเคยไปที่ญี่ปุ่น
อืม เป็นไงเป็นไง
ไปที่ญี่ปุ่นก็เพื่อนนักข่าวเพื่อน
อืม มีชื่อย่อไหม
อ่าบอกไม่ได้
อืมโอเค
อืมบอกบอกไปก็ไม่รู้จักหรอกเป็นเพื่อนนักข่าวไม่ได้คนละคนละบริษัท
โอเคโอเคเป็น อ่าคนละคนละหัว
อ่าคนละหัวคนละคนละฉบับ
อ่าคนละหัว อ่าโอเค
คนละฉบับก็
อืม
ก็เขามาให้ลองอืมก็อ่าได้ก็ดีเหมือนกัน
อ่าลองก็ลองดู
ก็ใส่ไปอืมคือคือวันนั้นไปก่อนกลับ
อืม อืม
ก่อนกลับกรุงเทพอืมที่โตเกียว
จ้ะ อืม
อืมก็ก่อนกลับก็ก็กินไปแล้วก็
อ่า
พอจัดการเสร็จก็ มาสนามบินกลับ
อืม
ถึงสุวรรณภูมิเลยยัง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 พังอาจอยู่เลย
เฮ้ยห้าชั่วโมงพี่จอม
จริง
ของดีเลย
จริง
เหรอ
ไม่ใช่อย่าไปเรียกว่าของดีเลยเขาเรียกว่าของแรง
โอ้โหเครื่องบิน
ของแรง
ห้าหกชั่วโมงนี่ยังปึ้งอยู่เลยเหรอ
อืม อืม
โอ้โห
แม่งกลับมาแล้วแม่งยังยังพังงาดอยู่เลย
โอเค
อืมเดินลงจากสนามบินต้องเดินเงี้ย
มี โอเค
อ๋อ
อ๋อ ไม่ไม่ให้คนรู้หมดอ๋อบอบูเป็นแบบนี้เหรอ ตอนกินข้าวเลยถาดมันเด้งขึ้นมา
<laughs> ไม่ขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้น
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ไม่ได้ยาวอะไรเออ
อ๋อโอเคโอเคพอพอใช้งานได้
อืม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 แล้วอย่าถามกูคนเดียวดิ
โอเคโอเค
อย่าถามกูคนเดียวดิ
<laughs>
อย่าถามกูคนเดียวดิ
ใกล้เคียง
เออเฮ้ย เฮ้ย
ไม่ใช่
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนใกล้เคียงคือสองครั้งนี่คือเต็มที่แล้วทุกทุกครั้งทุกอะไรทุกยุคทุกสมัยเป็นเขาเรียก
อืม อื ม อืม
basic
อ่าเบสิกอืมอืม
ยืนพื้นไว้แต่แปดไม่เคยพี่จอมนี่จากใจเลยนะไม่ได้นั่นนะ
ไม่เคยอะไร
ไม่เคยถึงแปดเต็มที่ก็สามสี่เนี่ยเต็มที่แล้ว
อือฮึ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 
ประมาณเนี้ยแต่แปดนี่โอ้โหแบบ
อืม
คือต้องมุ่งทางนั้นจริงๆนะฝักใฝ่
อันนี้อันนี้พูดจริงนะสาบานด้วย
อืม <laughs> เออทุกวันนี้สักทีหนึ่งก่อนดีกว่าทุกวันนี้เพราะว่างานเยอะแล้วเวลาแบบ
อืม อืมอืม อืม
มันก็เป็นเหมือนกันนะบางทีอ่ะ
อืม
มันก็ไม่มา
ใช่ไหมมันมายาก
อืมมันไม่มา
แล้วถ้าถ้ายิ่งแดกเหล้านะโอ้โหยิ่งหนักเลย
เฮ้ยแต่กินเหล้ามีบางมีบางโอกาส
บางโอกาสเป็นไง
แต่มันต้องไม่เลยเลยนะถ้ามันเลยไปเนี่ยคือหมดสิทธิ์แล้วมันต้องอยู่ประมาณเนี้ยประมาณสมมติถ้าเต็มสิบเนี่ยเมาสักห้าเนี่ยโอ้โห
อืม อืม อืมอืมอืม อ่ะมันจะมีช่วงอยู่ช่วงหนึ่ง
อ่าใช่ไหมยอมมันจะรู้สึกแบบ
อืม อืมอืม
แต่ว่าถ้าพ้นจุดนั้นไปคือไม่ได้ละ
อืมแล้วมันจะทนกว่าเดิมด้วยอืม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 
อืม อ่า เพราะฉะนั้นก็ตามนี้ลองดูก็แล้วกันนะหาตัวช่วยกันไป
อืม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 
เคยมีประสบการณ์หรือมีเพื่อนที่เลี้ยงดูเด็กนักศึกษาบ้างไหมครับ
โอ้โห มีเพื่อนเลี้ยงเด็กไหมพี่จอมหรือว่าไม่ต้องนักศึกษาแบบเพื่อนแบบมีมีกุ๊กกิ๊กมีเมียน้อยมีเด็กอะไรเงี้ย
อุ้ยเรื่องเรื่องเพื่อนผู้ชายมีหลายโลกเนี่ยมันก็ก็เคยเจอ
เอาเหรอ
เออแต่ว่า ประสบการณ์ตรงนี้ผมไม่เคย
แล้วเพื่อนอ่ะที่เพื่อนมาเล่าให้ฟังเป็นไงบ้าง
เพื่อนมาเล่าให้ฟังก็ไม่ไม่มีอะไรหวือหวาคือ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 ถ้าถ้าจะถามผมเรื่องเนี้ยนะถามผิดคนละ
อืม อืม เหรอ
ผมไม่ค่อยไม่ค่อย คือโอเคแหละไอ้ที่เมื่อกี้เราบอกเราแปดดอกหรืออะไรอันนั้นอันนั้นคือมันไม่ได้อะไรไงมันก็เป็นไปตามที่ว่าความถูกต้อง
อืม อ่า อ่าเป็นฟงเป็นแฟนกันคบกัน
อ่าอ่าคือ คือแต่ผมเนี่ยจะไม่มีแบบว่านอกลู่นอกทางอะไรแบบเนี้ยเออเออเออจะไม่ค่อยนอกลู่นอกทาง
นอกลู่นอกทางอ่าอันอันนี้ confirm นี่ confirm เออ อืม
แล้วผมเนี่ยผมคิดไงว่า คือคือไอไอของแบบเนี้ยโอเคแหละถ้าเราเขาเรียกว่าปล่อยใจเผลอใจ
อ่า
นะบางทีแบบทนไม่ได้แม่งแบบดีกว่าที่มีอยู่สังเกตดิเมียเพื่อนแม่งสวยกว่าเมียเราตลอดเลยเฮียไม่รู้เป็นเฮียอะไรเออน้องเมียสวยกว่าเมียเฮียไม่รู้เป็นเฮียอะไรงงกัน
อืม อืมอืม เพื่อนเมียสวยกว่าเมีย
เอออะไรอย่างเงี้ยไอ้ทำไมเพื่อนเมียแม่งเด็ดเด็ดกว่าอะไรวะอย่างเงี้ย
เออ เออเออนี่คือความคิดคนอื่น
เออแต่ผมได้จะแบบผมจะมีความรู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยทำไปแล้วเนี่ยมันจะมีจุดที่ที่วันหนึ่งมันจะโบ๊ะออกมา
อ่า นี่
มันจะโบ๊ะออกมา
คือเป็นคนไม่ชอบอะไรซับซ้อน
เออคือ
พี่จอมเป็นคนตรงไปตรงมา
คือผมจะคิดล่วงหน้าไงว่า
อืมอืม
วันหนึ่งเนี่ยสมมติเอ้ยคนนี้แม่งถูกใจว่ะ
อืม
แล้วขันไปดูอีกคนโหแม่งน่าเบื่อแม่งอยู่มานานแล้วเงี้ย
อืม
แล้วสมมติถ้าถ้าเราเผลอใจไปปุ๊บเนี่ย ผมผมไม่ชอบที่ว่าถ้าต้องดูหนัง เรื่องเดียวกันสองรอบเนี่ย
อ่า
แม่งไม่ใช่ว่ะหรือไปกินข้าวไปกินแล้วอีกวันนึงไปกินอีกหรือจะต้องไปแล้วแบบไอ้ร้านนี้ไปนั่นไปนี่
อ่า อืม ตัดรางอืมอืมอืม
แม่งไม่ได้ว่ะ
ไม่เอาดีกว่า
เออไม่ได้แล้วก็ผมผมมั่นใจไงว่าวันหนึ่งมันจะโบลออกมา
มันต้องแบบความแปลกแน่
แล้วก็เท่าที่เห็นจากเพื่อนนะโบลทุกคน
ชิบหายทุกคน
คือทุกคนจะแบบทำมันเก่งหมดโอ้โหกูเก่งกูแบบว่ากูสามารถที่จะ
อ่า อ่า เนี่ยไอ้หมูมึงดูกูนี่มึงดูกูนี่
เคลียร์ได้อ่านั่นดูนี่ได้ผมเห็นทุกคนทุกตัว
พังทุกตัว
พังพังหมด
แล้วพังเขามามาร้องไห้กับเรามามากินเหล้ากับเรามาเมาไหม
ก็โหก็ประจำอ่ะใช่ไหมเออ
ใช่ไหม เออแล้วเราก็เตือนเขาเตือนเขาไหม
อืม อืม <laughs> เตือน
อ่า
ก็เตือนบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าอ่าอ่า อ๋อเป็นอย่างนั้นแต่แต่ของเพื่อนเจ๊เนี่ยมันก็จะมีประเภทแบบว่า
อืม
มาไม่ไม่ถึงขั้นเลี้ยงแต่แบบว่ามีมีกุ๊กมีกิ๊ก
อือ อืออือ
อะไรประมาณนี้ก็มีเคยมีคนหนึ่งแต่ว่าอันนี้ออกชื่อไม่ได้เพราะว่าถ้าออกออกชื่อไปน่าจะรู้จักกันพี่จอมก็เคยเจอ
อือ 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 อือ
มันก็จะมีสมมติมี มันไม่มีแฟนนะแต่มันจะมีแบบเด็กทั่วหัวเมืองเลย
อือ อ่ากระจายกระจายไป
นึกออกไหมอากาศกระจายไปแล้วก็จะมีบางที
ไอ้อย่างนี้ก็ดีนะมันมันมันไม่ต้องไปยึด
ใช่ใช่
ไม่ต้องไปยึดติดไงเออไม่ผูกมัดไม่ผูกมัด
ใช่แต่ว่ามันก็จะไปแจ็ค จะไปแจ็คพอตไง
อ่าฮะ
บางทีเด็กที่ทำงานอยู่ที่เดียวกันเนี้ย
เออ
ก็จะไปตบตีกันเพราะว่า
อ๋อ
มาเจอว่าไอ้นี่อยู่กับคนนี้อะไรอย่างนี้ซึ่งก็น้อยน้อยครั้งนะที่เราจะเจออะไรแบบนี้เอออะไรเงี้ย
เออ อืม จริงๆผมใฝ่ฝันนะว่า
<laughs>
คือใฝ่ฝันเลยนะ
อ่ะไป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 
คือว่าอยากจะมีเมียสี่คน โดยที่ว่าเขาอยู่กันได้โดยไม่ไม่มีปัญหากันเงี้ย
เหรอ
ซึ่งในโลกแห่งความจริงอ่ะมันเป็นไปได้ยาก
เออจริง
มันมีนะ
มีมีมี
แต่มันเป็นไปได้ยากคือมันไม่ใช่มันไม่ใช่ทุกคนน่ะ
ที่มันจะมีความสุข อ่าถูก
ใช่ไหมมันไม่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 เออไม่ใช่ทุกคนที่จะทำได้ไอเราก็อยากอยากจะทำได้แต่เรารู้ไงว่ามันเป็นไปไม่ได้
ไม่ใช่ทุกคนทำได้ อืม อ๋อเคยมีเกิดเกิดเรื่องนี้กับกับกับภรรยาไหม
นะ ไม่กล้า ไม่กล้า
เหรอเคยแพ้เสียงในหัวสักครั้งไหม
อืม เกือบเกือบแต่ยับยั้งชั่งใจทัน
โอเค save ตัวเองไว้ได้ทัน
อืม คือคือเอาง่ายๆผมผมจะคิดอย่างเงี้ยอันนี้เป็นข้อคิดได้เลยนะ
อืมเออนี่นี่นี่
คือคือเราลองนึกดูดิคือผู้ชายเนี่ยแปลกผู้ชายคิดว่าแบบเอ้ยเราเป็นผู้ชายเว้ย
จ้ะ อ่า
มันทำได้เว้ยเราไม่ได้เสียเปรียบ
อ่า
เราเป็นคนได้เว้ย
ใช่
แล้วผู้หญิงอะแล้วถ้าผู้หญิงแม่งทำบ้างอะ
เดี๋ยวนี้มันเท่าเทียมแล้วอ่ะ
มึงรับไม่ได้นะเว้ยไอ้ดำมึงรับไม่ได้นะเว้ยสมมติผู้หญิงแม่งไปมีคนนึงแล้วไอ้เฮียแม่ง
อ่าจริง จริงจริงพี่จอม ก็มีเราด้วยอ่ะ
เออแล้วเรามีเราด้วยอย่างเงี้ยเฮ้ยแล้วเรามานั่งนั่งจินตนาการอย่างเงี้ย
อืม อืมแล้วเราชอบจินตนาการอยู่แล้วด้วยไง
อ่า เออใช่ไหมล่ะเออไอ้เหี้ยเรารับไม่ได้อ่ะเพราะเพราะฉะนั้นเราก็ถ้าถ้าเมื่อเรารับไม่ได้เราก็อย่าไปทำดีกว่า
เออ อืม นี่สิ่งนี้เป็นสิ่งที่พี่จอมทำได้ดีคือไม่ชอบอะไรอย่าไปทำกับเขา
อ่าฮะ อ่า เออ
เราไม่ชอบเราอย่าไปทำกับคนอื่น
เออ
เออเพราะฉะนั้นพวกที่คิดว่าตัวเองแน่นะ
เออ จริงๆกูกลัวเมียแหละสัตว์
คู่จากพูดให้มันดูดี <laughs> คือสั้นๆเลยนะกลัวพี่แอฟจบตรงนี้
อืม
ให้มันจบไว้ตรงนี้
กูเกมบ่อย
เอาเอาเกมเล่าให้ฟังสักหน่อยได้ไหมที่เอาเกมแล้วไงเล่าได้แล้วไงเอาเรื่องไหนที่แบบ
ฮะ
<laughs> เออลองลองเล่าให้ฟังหน่อย
ไอ้เหี้ยเกมแม่งหลายรอบว่ะ
เอาสักเกมหนึ่ง
ตรงนะ
เออ
ผมเนี่ย ผมใช้สมาร์ทโฟนเนี่ย
อ่า
เนี่ยสมาร์ทโฟนไม่ว่าจะเป็น Apple หรือ Samsung เนี่ย
อ่ะไม่รู้ละ Android Apple อ่ะ
ผมแม่งใช้หลังชาวบ้านหมดเลย
อืม
ทุกคนมีสมาร์ทโฟนผมยังใช้ไอ้อาม่าอยู่เลย
อ่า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 
ผมมีเหตุผลนะไม่ใช่ผมตามเทคโนโลยีไม่ทันนะ
จ้า
ผมรู้สึกว่าไอ้สมาร์ทโฟนเนี่ยมันมันมาละลาบละล้วงเรื่องส่วนตัวเราเยอะเกินไป
อ๋อ
ผมหนีไปกินเหล้าเนี่ย
อืม
นะครับ ผมหนีไปกินเหล้าเนี่ย เมียโทรมา
อืม
ผมวิ่งเข้ารถ
อืม
แล้วผมบอกว่าตอนนี้ผมกำลังอยู่ในห้องคอม
อ่า
กำลังปิดนิตยสาร
อ่ากำลังปิดเล่มอยู่
อ่าแล้วก็แกล้งทำเนียงก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กไป
อืมอืม
นะครับก็อยู่ในรถแค่นั้นเองก็เขาก็เชื่อว่าเราอยู่ในรถ
อืม ก็วางไปอืม
ก็วางไปแต่ถ้ามันเป็นสมาร์ทโฟนอ่ะ
อืม
ถ้าเขาไม่เชื่ออ้าวไหนมึงอ่าไลน์ดิไลน์มาดูดิ
อ่ามึงวิดีโอคอลดิ
เอาวิดีโอคอลดิมึงถ่ายถ่ายรูปให้ดูดิมึงถ่ายรูปทำมืออย่างนี้ด้วยนะอะไรเงี้ย
อืม เออ
ผมก็เลยไม่ใช้
เออนั่นคือยุคก่อน
อ่าแล้วถามว่าอะไรมึงเล่น Facebook มึงเล่นไลน์ยังไงอ๋อก็ยืม
อืม
iPad เมียมั่ง
อ่า
ยืมยืมมือถือเมียเล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า นี่คือยุคก่อน
อายุก่อนสักประมาณสิบปีที่แล้ว
อืม จ้ะ
ทีนี้เขามีไลน์กลุ่ม
อืม
นะครับผมก็เลยไปอยู่ในไลน์กลุ่มของเพื่อนเนี่ย
อืม
ใน iPad ของเมีย
โอ้ย
ไลน์กลุ่มเนี่ยอยู่ใน iPad ของเมียเวลาผมเล่นไลน์กลุ่มเขาก็ยืม iPad เมียมาเล่น
อ่าก็ตอบพิมพ์ตอบคุยกับเพื่อนอ่า
อ่ามีวันหนึ่งไปเต็นท์รถ
อืม
คลองลำเจียกชื่อร้านเต็นท์รถไปกับเพื่อนไปเพื่อนสองคนชื่อไอ้ต่อ
เออ เออ
ไอ้ต่อก็รวยเฮียอะไรมาไม่รู้ถูกหวยเฮียอะไรมาไม่รู้
เออเลี้ยง
มาเรียกเด็กมาสิบคนไอ้สัตว์ เรียกเด็กมาสิบคนปุ๊บ
เออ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 
มาบอกไอ้บุ๋มเอาไปแปดจริงเรียกเด็กมาสิบคนนั่งกันสองคนอ่ะแม่งเรียกเด็กสิบคนอ่ะ
อุ้ย อ๋อเขามีเด็กประจำเขาสองคน
อ่าเขามีเด็กประจำเขาสองคน
วันที่เหลือบุ๋มเอาไปเลย
อ่าก็นั่งโซฟาเนี่ยข้างละสี่ไอ้สัตว์ ข้างละสี่เบียดกูชิบหายเลยไอ้ต่อแม่งก็ไปนั่งตรงข้ามเลยถ่ายรูปแชะ
<laughs>
อ่าเสร็จกูก็เฮ้ยเฮ้ยแม่เฮ้ยโอ้
เอ้ย สนุกที่หมายเลย
ยน้องโอ้ยน้องมึงสุดยอด
เออ
อ่าเสร็จแม่งเอาไปลงไลน์กลุ่ม แล้วก็
อ๋อส่งให้เพื่อนดู
ส่งให้เพื่อนดูในไลน์กลุ่มเอ้ยมึงดูไอ้หมูดิอ่า
เอ้ยเฮ้ยแม่งแม่งแน่เว้ยเด็กแปดคน
อ่าเสร็จ ตีสามกูกลับบ้าน
อ่า
เฮ้ยเที่ยทำไมเมียกูแม่งไม่ไม่นอนวะไอ้สัตว์ตีสามไม่นอนวะ แม่งถามไปไหนมา
เออ
อ่าก็ก็บอกไปแล้วไงกินกินร้านลาบอ่า
เออ เออ
คือกูขอแล้วกูขอแล้วกูกินร้านลาบ
อ๋อคือคุยคือไอออกไปกินเหล้ากับเพื่อนเนี่ยคุยกันเรียบร้อยแล้วอ่าประเด็นไม่อยู่ตรงนี้ละ
เรียบร้อยแล้วแต่กูไปแต่กูไปเต้นรถ
อืม
แต่กูไปกินร้านลาบอ่าแต่กูบอกเมียกูไปกินร้านลาบแต่กูไปเต้นรถกับเพื่อนกูสองคน
อ่า โอเค อ่า
ก็ไปกินร้านลาบไงอ๋อเหรออืมแล้วมันก็เปิดไอ้ไอ้ไลน์กลุ่มใน
อืม
iPad อ่ะ
อืม
อันนี้ใคร
เออ
อืม
คือคือสมัยก่อนอะต้องมอบไงแต่ถ้าสมัยเนี้ยกูเชื่อว่าลูกพี่กูนะ เอ ไอ เปล่าแม่แม่ลองดูก่อน เอ ไอ หรือเปล่าเออ
เรียบร้อย
เกม
เกมเนี่ย
โหหนักเลยอะแล้วแปดคนด้วยอะ
เกมเนี่ย เออเอาอีกเรื่องไหมล่ะ
เอาที่ได้หมดอะ
เรื่องนี้เคยเล่าให้พี่ป๋องฟังแล้ว
เออเออเออ
อืมแต่ว่ายังไม่เคยเล่าในรายการนี้นะมึงอย่าไปบอกเมียกูมาดูนะ
อืม ไม่เขาไม่ดูหรอก
ตัวละครเนี่ย
อืม
มีชื่อย่อนะวันนั้นไป
อ่าชื่อย่อชื่อย่อชื่อย่อ
ไปที่ร้าน
เอาชื่อย่ออย่าเอาชื่อจริง
เอาเอาไปที่ร้านเนี่ยบอกได้เพราะว่าร้านก็ได้โปรโมท
อ่า อ่า
วอเตอร์ไซด์
ออกมอเตอร์ไซค์ตรงแถวเลียบด่วน
เช่าห้องคาราโอเกะเลย
อ่า
เขาจะแบ่งเป็นห้องห้องเป็นบ้านๆ
ใช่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 
ก็เช่าห้องคาราโอเกะเลย
อืม
ตัวละครก็มีโปรดิวเซอร์วอแหวน
อ่า โอเค <laughs> อ่ารุ่นน้อง
มีรุ่นน้อง รุ่นน้อง
ชื่ออะไร
ชื่อไอ้แปะอืม มีมีรุ่นน้องอีกคนนึง
เออ
อืม
ชื่ออะไร
น้าแมว
เดี๋ยวเดี๋ยวตะกี้บอกตัวย่อไหมเหรอ
ตัวย่อไง
โอเค
ไม่ได้บอกชื่อจริง
โอเคมีมีโปรดิวเซอร์ชื่อวาแหวน
อ่า อืมอืม
มีคุณแปะ
อืม
คุณแปะเมนิเมาส์ <laughs> ใช่ไหม
ถูกต้อง
แล้วก็น้าแมว
อืมน้าแมว
น้าแมวเวลี่สวีทโอเคโอเค
อืมแล้วก็คุยกับน้าแมวให้ได้แมวเดี๋ยวเรียกมาสี่ห้าคนนะ
อืม อ่าโอเคโอเค
เรียกมาสี่ห้าคนโอ้โหแม่งเอ้ย
อ่าอ่า อ่าวันนี้เต็มเต็ม
คือตรงปกแล้วสวย
อ่าน่ารัก
นักศึกษาเลย
แจ๋วเลย
นักศึกษาเลย
อ่าอ่า
โอ้โหเจออย่างนี้นี่กูฉาย กูฉาย
เออกูต้องโชว์หน่อย
กูฉาย
ความเป็นลูกพี่ของกู
อ่ากูก็ฉายไปเลยโอ้ยนู่นคนน้องคนนี้แซวคนนั้นแซวคนนี้
อืม อ่าอ่าอ่าสนุกสนาน
ไอ้แมวเปลี่ยนกันหน่อยดิเปลี่ยนกันหน่อยกูชอบอ่ะชอบอ่ะเปลี่ยนหน่อยดิเปลี่ยนหน่อยดิ
<laughs> สลับสลับ
สลับบ้างอะไรเงี้ยสักแป๊บร้องเพลง
เออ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  เออเออ
ก็หาเพลงแบบซึ้งๆมาร้อง
นี่เพลงหากินเลยรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
อ่าเพลงอ่ามีเพลงน้นเพลงนี้
เออ
ก่อนร้องเพลงเลยน้องๆครับทำเสียงหล่อ น้องๆครับ พี่มีอะไรจะบอกพวกน้องๆเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับผมพี่เสียใจมากเลย
นี่ อืม ทำไมอ่ะ
เมียพี่โดนงูฉกตายหาไปแล้ว
โอ้น้องๆอ่ะเฮ
อ่าเอ้
้สนุกทุกคนสนุกสนาน
หญิงก็แบบอ่าจะโชว์หญิงไงว่าเมียโดนงูฉกตายสัตว์ไอ้เหี้ย
อ่าอ่า อ่า ยุ่งกับพี่ได้ไม่มีปัญหาเออ
อ่าไม่มีปัญหา จบ
อ่า
กลับบ้าน
อืม
ขับรถกลับ
อืม
ไอ้เหี้ยกลิ่นน้ำหอมแม่งฟุ้งชิบหายเลยว่ะ
อืมอืมอืมอันตราย
ชิบหายแล้วแม่งไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อืมอืม
ท่องไว้เลยกลิ่นน้ำหอมฟุ้งกลิ่นน้ำหอมฟุ้ง
อืมอืม
ถึงบ้านปุ๊บกำลังจะเดินเข้าห้องปุ๊บปลดกระดุมปั๊บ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 
อืม อืม
เดินถอดเสื้อ
อืม
มือถือเสื้อในมือเปิดห้องประตูห้องนอนเอาเสื้อโยนทิ้งตะกร้า
อ่า อ่าอ่า อ่า
ปุ้งลงไปเลย
นี่ปลอดภัยแล้วหนึ่ง
อ่าเรียบร้อยอืมเสร็จก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นผ่านไปสามวัน
อืม อืม
เอ๊ะทำไมอยู่ดีๆมา ปั้นปึ่ง
อืมงอนงอนหน้าตาบึ้งตึงไม่คุยกับเรา
งอนงอน อ่าอยู่ดีๆแบบพูดแบบอ่าเราจะรู้สึกอ่ะ
อ่าก็เมียเราเราต้องรู้รู้อาการอยู่แล้ว
มันแปลกมันเปลี่ยนแล้วมันแปลกไปว่าอยู่ดีๆมาปั้นปึ่งใส่
อ่า อืม
เอ้ยเขาก็ถามว่า
อืม
ไปทำอะไรมา ก็นี่ไงก็ไปไก่แมวไปไก่ไอ้แปะไปไก่
เออเออ
วอไปไปกินก็กินนี่กินเลี้ยงงานก็อนุญาตขออนุญาตแล้ว
เออ เออ เออขอแล้วไง
ก็นั่งร้องนั่งร้องเพลงที่วอเตอร์ไซด์วอเตอร์ไซด์ไม่ใช่ไม่ใช่ค็อกเทลเล้าไม่ใช่ที่มึงชอ่บไปอะไรนะเชอร์เบตอะไรเนี่ยไม่ใช่
อ่า ใช จะเบ็ดจะเบ็ด
ไม่ได้ไป
เอากูไปเกี่ยวด้วยแล้วทีนี้
ไม่ได้ไป
โอเค
อันนี้รวบรัดให้ฟังนะ
อืม
คือกลิ่นอ่ะ
อืม
ใช่เขายังไงเขาก็เขาก็ไปหยิบมาดม
อ๋อเขาต้องซักผ้าให้เรา
อ่า
เขาดูแลงานบ้านเนี่ย
เขาก็ไม่ไม่มีคนงานทำซักผ้าให้แต่ว่าเขาอาจจะสงสัย
อ่า ไม่แปลกๆดูดูมีความสุขแปลก
อะไรอย่างเงี้ยอ่าเขาอาจจะสงสัยเขาก็ดมเขาดมมีกลิ่นน้ำหอมปุ๊บวันนั้นอ่ะวันที่เกมเนี่ย
ๆอืม
โทรศัพท์เราก็วางอยู่คือโทรศัพท์ผมกับเมียเนี่ยผมจะไม่มีความลับเขาจะรู้ว่าว่าว่าเขาจะกด
รหงรหัสอะไรเขารู้หมด
เรารู้หมด
จ้ะ
ส่งไปหาไอ้แปะ
อืม
แล้วพิมพ์ว่า
อืม
เอ้ยแปะวันนั้นมึงถ่ายรูปไว้ว่าวะ
อืม
ไอ้แปะตอบกลับมาถ่ายพี่เออส่งให้กูสักเจ็ดแปดรูป
อืม
ไอ้แปะก็ส่งให้หมดเลย
อืม
และรวมถึงคลิปที่
ร้องเพลงที่เมียงู
ที่บอกว่าเมียงูฉกด้วย
ฉกด้วย
และกูก็เกม แล้วกูก็โทรศัพท์ไปหาไอ้แปะว่า
เออ
มึงจะถ่ายรูปกูทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
เออ
มึงแม่งเหี้ยทำกูเกมไอ้สัตว์
คุณแปะเมนี่เมาส์เออคุณแปะเมนี่เมาส์
มึงจะถ่ายรูปทำเหี้ยอะไรคือจะถ่ายรูปแล้วแบบเอาไปโชว์อะว่า
ไปไปแซวกัน
ไอ้ดูพี่จอมเนี่ยมึงดู
ไปแซวกันไปแซวกันแล้วคนที่ส่งไปหาพี่แปะพี่ติ่งคือใคร
อ่ะ ก็ก็เป็นไลน์กูไง แต่เมียเอาไปไง แล้วเมียพิมพ์ว่าเฮ้ยแปะมึงส่งรูปให้กูหน่อยดิ
อ๋อเขารู้ว่าคุยกันแบบนี้
อ่าก็ก็รู้อยู่แล้วว่าสำเนียงเราอย่างนี้ก็ก็พิมพ์เป็นตัวหนังสือแต่ว่า
เออ เออ
เมื่อกี้ทำสำเนียงให้ฟังไง
อ๋อ
เฮ้ยแปะมึงส่งรูปให้หน่อยดิเอาสักมาสัก
ซึ่งอันนั้นอะไม่ใช่พี่จอมพิมพ์
เจ็ดแปด ไม่ใช่กูพิมพ์
เมียพิมพ์
เมียพิมพ์ไอ้แปะ ซึ่งก็ก็ไปโทษมันไม่ได้ว่า
เออ
มันก็นึกว่าเป็นเรามันก็ส่งให้รูปให้เราหมด
เอาก็ใช่ แล้วส่งมาหมดเลยคลิปด้วย
อ่าแต่ที่กูด่ามันเพราะว่ามึงจะถ่ายทำไม
เออ
แล้วพี่ผมไม่รู้ด้วยว่ามันถ่ายไว้
อ่าอ่า
มันถ่ายไว้กูจับอย่างนี้เลยโบ๊ะโบ๊ะไอ้สัตว์
แล้วประเด็นมีคลิปเมียตายด้วยไง
เออ
งูฉกตาย
เมียโดนงูเห่าฉกตายไปแล้วเมื่อคืนโอ้โหเสียเสียเสียใจมากเลย
เออแล้วไปแล้วยังไงแฮ่อีกไหม
ไม่แห่ไม่แห่
เคลียร์กันยาว
โอ้โหเฮีย
ถึงว่าพักหลังนี่ไม่เอาเลยโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเองไม่ไม่ไปที่แปลกๆเลยนะ
อืม
ไปเฉพาะที่ที่ confirm แล้วว่าไปได้ถูกไหมก็มีอยู่ทีหนึ่งวันเกิดปีล่าสุด
อืม
นี่เขาก็ enjoy มีความสุขร้องเพลง
อืม
โทรศัพท์ดังเฮ้ยดำดำมึงรับให้กูดิพี่แอฟไปแหละฮัลโหลฮัลโหลครับพี่แอฟครับเนี่ยร้องเพลงอยู่วันเกิด
อืม
เจ๊ดำครับพี่ครับพี่จ้าจ้าพี่จ้าจ้าปึ๊บอีกครึ่งชั่วโมงมาอีกแล้วกำลังสนุกเลยเอ้ยเราเราเราจ้าพี่แอฟจ้าพี่จ้าเนี่ยเนี่ยสองสามเพลงพี่
อืม อืมอืม
จ้าจ้าเก็บ
อืม
สักพักเดียว
อืม
ไอ้โทรศัพท์ไม่ดังเลยเว้ย
อืม
มองไปหน้าร้าน เดินเข้ามาเลย เดินเข้ามาเลย เดินเข้ามาเลยกำลังนี่ฮ่าฮ่าหลังไม่ยอมเปลี่ยนแปลง เดินเข้ามาในร้านเลย โอ้โหขนลุกเกลียวเลยอ๋อไม่พี่มาดูเฉยว่าเขาอยู่นี่จริงหรือเปล่าโอเค แต่ว่าถ้าเป็นงานวันเกิดดำพี่โอเคเออ
อันนี้อันนี้อันเมื่อกี้แค่เรื่องที่สองนะ จริงมีเรื่องที่สามแต่ไม่อยากเล่าละ
เออพอละพอละ
ก็กักกักไว้คราวหน้า เพราะว่าครั้งที่สามนี่คือเฮี้ยสุด กูบอกแล้วกูเกมบ่อยแต่กูไม่ได้ไปนอกอกนอกใจ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจมันเป็นความสนุกสนานชั่วคราว
อ่าแต่ว่า แต่ว่าแต่ว่าโอเคแหละเราเราเข้าใจคำว่านอกกายแล้วถ้าเขาไปนอกใจถ้าเขาไปนอกกายเราโดยไม่นอกใจล่ะมันก็ไม่ได้อีกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม เออที่พี่ที่พี่จอมพูดไงใช่ใช่ใช่อ่าเพราะฉะนั้นก็ตามนี้จะดีที่สุดคืออย่าไปทำ
อืม อืม
อืมดีที่สุดดีที่สุด
อืม
เคยมีคนมาชอบแล้วต้องปฏิเสธคนนั้นไหมครับ
เฮ้ย
โอ้โหแม่งคำถามนี้แม่งโดนใจว่ะสัตว์เอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยจิบน้ำก่อนเว้ยเออ
เคยได้ยินเพลงนี้ไหม
อะไรนะ
อกหักไม่กล้าบอกเมียไอ้สัตว์
อกหักไม่กล้าบอกเมียเออมันเป็นยังไงอาการเป็นยังไงเกอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยคำถามโดนใจอ่ะ
ไม่มันเคยมันเคยมันเคยมีไม่ไม่อันนี้มันไม่มีเรื่องอะไรแบบที่เราเล่าเมื่อกี้ถามว่ามีไหมมันมี
เอางั้นเล่าให้ฟังหน่อยเล่าเล่าให้ฟัง อ๋อ แล้วเขาเรารู้ได้ไงว่าเขามาชอบเรา
รู้อะโดยเซนส์อะ
อืม
รู้โดยเซนส์อะ
อ๋อแล้วเคยแบบใกล้ชิดกันถึงขนาดไหน
อืม ก็ไม่ไม่ได้อ่ะสมมติเต็มสิบอะไม่เคยเกินห้าอ่ะ
อ๋อคือพอรู้ปั๊บนี่ต้องต้องฉากออกเลย
อ่า แต่ว่าผมอะเป็นคนที่สามารถยับยั้งชั่งใจตัวเองได้
อ่าอ่าเข้าใจเข้าใจ
คือถ้าเผลออะเราคิดอะมันยังไงมันก็พังไงอย่างที่เราบอกอะ
ไม่คุ้มไม่คุ้มอ่าได้ได้ไม่คุ้มเสีย
ใช่ไหมเรารู้แหละเรารู้แหละเอาง่ายๆนะเอาเอาตรงๆเลยก็ได้
อืม อืม อ่า
กูก็เคยเกมเรื่องนี้ กูแม่งเกมเยอะ ที่อังกฤษ
เฮ้ยโอ้โหเกมแบบไกลบ้านด้วย
จำปีได้ด้วยปีสองพันหนึ่ง
อ่า
กี่ปีแล้วยี่สิบสี่ปีแล้วอะ
ยี่สิบสี่ปีแล้ว
ปีสองพันหนึ่ง
นี่คือตอนที่ไปประจำที่นั่น
ไปประจำปีแรก
จ้ะ
ผมพูดตรงนะยุคนั้นอะกูแม่งฮอต
อ่าเชื่อ
กูแม่งฮอตอินฟูยุคใหม่แม่งเป็นอสุจิอยู่เลยเฮีย
เออใช่ใช่
กูเนี่ยจดหมายจากหญิงมาเนี่ยเฮียวันๆเต็มไปหมด
คือยุคนั้นเนี่ยต้องบอกว่า Star Soccer เนี่ยฮิตมากนะ
อ่า
แล้วคอลัมนิสต์ชื่อดังเนี่ยเยอะมาก
อ่าอ่า
พี่จอมก็จะเป็นหนึ่งในคนที่โดดเด่นขึ้นมาใช้คำนี้อืม
อ่า อ่า จดหมายจากหญิงมาเพียบ
อ่าอ่าอ่า
อ่าเสร็จแล้วพอตอนกูไปอยู่อังกฤษเนี่ย
อืม
มันมี Hotmail
อ๋ออีเมลยุคแรก
อีเมลเขาเรียกว่า Hotmail มันมี Yahoo กับ Hotmail
ๆอ่ายุคแรกๆอืม
ผมเนี่ยใช้ Hotmail แล้ว Hotmail เขามี เอ็ม เอส เอ็น หรืออะไรสักอย่าง
อ่าใช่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 
ที่สามารถแชทกันเนี่ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ตึดึงตึดึงตึดึงอ่า
อ่า อ่าอ่า กูแชทวันหนึ่งเนี่ยสี่ห้าคน
อ่า
นั่งอยู่ที่อังกฤษไอ้เหี้ยที่อังกฤษสามทุ่มเมืองไทยบ่ายสามกูแชทปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เออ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 
อันนี้เด็กเกษตรอันนี้เด็กรังสิตอันนี้เด็ก
อ๋อ อ่านี่ mark ไว้ mark ไว้อืม
อ่าคนนี้น้องคนนั้นคนนี้
เออเออ
ส่งรูปมาในอีเมลเนี่ยรูปมาเต็มเลยกูโอ้โหเฮ้ยเอ้ย
อืมอืม อ่า
เต็มไปหมด
อ่าอ่า
อืมเต็มไปหมด
อ่าอ่า
ก็มีน้องอยู่คนหนึ่งก็คุยด้วยในสี่ห้าคนนั้นก็คุยกับน้องคนนั้นอยู่คนหนึ่งก็ปุ๊บปั๊บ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 ไปอืม
อืม อ่า อ่า อืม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 
เมียกูเองไอ้สัตว์
อ๋อคือหนึ่งในห้าคนอ่ะ
อ่ะฮะ
ภรรยาเรา
อ่ะเมียกูเองก็ไม่เห็นหน้าไง
อันนี้ดีว่ะ เจอซ้อนแผน
เออเจอซ้อนแผนซึ่งก่อนหน้านั้นอ่ะกูเคยเกมเรื่องแบบนี้ไปอีกไอ้เหี้ยทำไมกูมีแต่กูวะ ตอนนั้นเรียนอยู่ปีสี่มหาวิทยาลัย มีคนมาชอบผมเนี่ยคนหนึ่งแต่ยังไม่ถึงขั้นเป็นแฟนนะผมบอกให้เลยเป็นดารา
อ่า อืม เฮ้ย อันนี้เดี๋ยวไว้หลังไมค์
หลังไมค์พูดไม่ได้
อืมอ่าพูดไม่ได้
พูดไม่ได้เพราะมันกระทบเยอะ
พูดปั๊บรู้เลยอืม
อ่าพูดปั๊บรู้เลย
อืมอืม
ชวนผมไปเที่ยวเทคไปเที่ยวกินเหล้า
อ่า
ผมก็ไป
อืม
อ่าเสร็จแล้วเนี่ยผมตีตัวออกห่างเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่
สมัยก่อนเขาเท่นะผมยาวนะผมยาวแบบแต่งตัวแบบ artist อ่ะเออเด็ก
อ่าฮะผมยาวผมยาวเฟื้อยเลยเด็กอาร์ตเด็กอาร์ต
art อ่ะ
อ่าเสร็จ
เด็กศิลป์อ่ะ
ผมก็คิดว่า คนนี้คงจะไม่ใช่ก็เลยตีตัวออกห่างนิดนึงก่อน
อืมเว้นระยะหน่อย
อ่าเสร็จก็เปลี่ยนเป้าหมาย
อืม
จีบรุ่นน้องคนหนึ่งรุ่นน้องก็จีบรุ่นน้อง
อืม อืม
อืมก็โอเคก็ก็คุยกันเกือบทุกวัน
อ่าอ่าอ่า
อ่าแล้วก็ห่างกันไปพักหนึ่ง
จ้ะ
อ่าเคยเป็นแฟนกันแล้วเขาบอกว่าเขาขอเรียนหนังสือดีกว่า
นี่
อ่าเขาก็ห่างกันไปแต่ห่างแล้วก็ยังเป็นแบบว่าเหมือนเป็นเป็นเป็นพี่เป็นพี่น้องกันอยู่
ก็เห็นหน้าเห็นตากันอยู่ อ่า
ก็เอาหวังอยู่เหมือนกัน
ว่า
เอาหวังเอาหวัง
เอาวาง
เอาหวังอยู่เหมือนกันหวังว่าวันหนึ่งเธอเรียนจบเธออาจจะเปลี่ยนใจก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเอาหวังอยู่
เออ อ่าเพราะเราก็ชอบเธออยู่ตลอดอืม
เออ ก็มีวันหนึ่งจำได้เลยไปแดกเหล้ากับเพื่อนที่ซอยอารี
อืม
อือฮึ
อืม
แดกเสร็จเลิกเช้าอ่ะ
หู
เลิกเช้า
ยาวเหยียดเลยอืม
อืม เลิกเช้าปุ๊บมีคนโทรมาที่บ้าน
อ่า
อ่าจริงโทรมาตอนประมาณเจ็ดโมง
อืม
นะผมก็ยังไม่นอนนะ
อืม
รับโทรศัพท์โทรศัพท์บ้านด้วยนะเพราะตอนนั้นยังเรียนมหาวิทยาลัยอยู่ยังไม่มีมือถือ
อ่า จ้า
ก็คุย
อืม
อืม เขาก็บอกว่า อ้าวโหเป็นดาราไงโทรมา
อืมอืม
คนที่เป็นดาราโทรมาไงที่ที่เราเคยจีบเขาอะ
อ่า อ่า
โอ้ไม่เจอนานเลยก็คุยปุ๊บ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 ไปคุยไปชั่วโมงกว่า
อ่า
กูก็คุยกูก็แบบโอ้ยอย่างนั้นอย่างนี้
อ่า
พี่นะเป็นคน ชอบดันชอบนี่
อ่า
หนูอย่างนั้นหนูอย่างนี้เธออย่างนั้นเธออย่างนี้อืม
อ่า อ่า
คือไอ้ไอ้รุ่นน้องที่เมื่อกี้ที่ที่เขาขอเรียนก่อนน่ะเขาชื่อน้องแอน
อ่า อ่า
อืมคุยกับกูเสร็จ แม่งบอกนี่แอนนี่แอนเองกู
อ๋อโทรมาแกล้งเป็นพี่ดาราคนนั้น
อ่า โทรมาลองใจสัตว์
ทำไม
กูเมา
อ๋อเมา
อืม
เสียงเสือก็เลยจำไม่ได้ก็พูดไปเรื่อย
อืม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 
คุยกันไปเลย
อืม
โอ้โห แล้วทีนี้ ที่น้องแอนว่าไงอ่ะไอ้ที่เราเคยเป็นอาหวังไว้นี่คือหมดสิทธิ์เลยดิ
ก็หน้าแหกดิกูไอ้เหี้ย
อ๋อ อ๋อคือเขารู้ว่ามีพี่ดาราคนนี้เขาเลยมาลองใจเรา
อืม อืม
โอ้ เกม
อืม
ทำไมเกิดแต่กับเราอ่ะทำไม bird but with me เกิดแต่กับเรา
<laughs>
เกิดแต่กับกูเงี้ย
ดวงกูเป็นคนอย่างนี้ไงเห็นไหม
อ่าก็คือเอาง่ายๆทำชั่วไม่ขึ้น
อืม
ทำชั่วไม่ขึ้นคือทำชั่วทำชั่วทำไม่ดีเมื่อไหร่เนี่ย
อืม อืม
โดนจับได้ทุกครั้งความแตกทุกครั้ง
อืมอืม อืมอืมหรือกูควายวะไอ้เหี้ยฮะ
เอาใช้คำนี้ไม่ได้เป็นรุ่นน้องพูดไม่ได้
เอาไม่ได้นะ โอเคเข้าใจเข้าใจแล้วขอบใจมาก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  อืม
เอาประมาณนี้นะ
ไอ้พวกที่มึงสัมภาษณ์เจ๊ดำทอกอ่ะ
เออจะทำท้อเออ
อ่าทอกอ่ะ มีแม่อะไรเงี้ยมีแม่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ไม่มีใครเขาเกมบ่อยเท่าเราหรอก
<laughs>
เออคำถามนี้ถูกใจนะ
อ่าฮะถูกใจถูกใจถูกใจ
โอเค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  เออ อ้าววันนี้ของเขาคนเดียวเลยตามตามใจเขาเลยเขาเขาอยากมาออกให้เขาออกหน่อย
เป็นดาราด้วยเป็นนักร้องด้วย
โอ้ย
กูไม่ธรรมดากูพูดตรงกูไม่ธรรมดากูไม่ธรรมดา
เออ เชื่อไหมคลิปนี้ออกนะ
ขอมาขอเบอร์กูอ่ะกูไม่ธรรมดา
คลิปนี้ออกไปนะ
เออมีคนถาม
หาหากันให้ฟักคอยดูเถอะ
อ่าอ่าอ่า
ซึ่งก็ไม่บอกนะไม่มีทางบอกนะเรื่องนี้โอเคโอเคอ่ะตามนี้ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ไปเยอะแล้วกันแล้วติดตามได้ทุกแพลตฟอร์มด้านในเจ๊ดำด้วยวันนี้ขอบคุณด้วยพี่จอมบอบู๋พี่จ้าขอบคุณจ้าฝากติดตามพี่จอมด้วยนะทุกแพลตฟอร์มก็บอบูเหมือนเดิมตามนี้กับคอนเทนต์ปวดสมองทุกวันพุธหกโมงเย็นไหนเล่าเท่าที่จำได้วันนี้พระเจ้าอวยพรทุกคนนะจ๊ะ
เฮ้ยเว้ย
ไปเว้ย